Good evening ครับ มีหลาย ๆ คอนเทนต์ที่ผมเนี่ยนะ ทิ้งช่วงไปนาน บางคอนเทนต์ก็เป็นเดือน บางคอนเทนต์ก็สองสามเดือน เผลอๆหนักกว่านั้นมีนานกว่านั้นอีก ทีนี้ผมก็นึกถึงคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งขึ้นมา ซึ่งก็ทิ้งช่วงไปนานพอสมควร ก็คิดว่าเอามาทำก่อนแล้วกัน เพราะว่าเนื้อหามันก็น่าจะต้องต่อเนื่องไปนะครับ ก็คือเรื่องของ verb to be ความหมายของ verb to be เพราะผมเคยลงไว้น่าจะสี่ episode สี่หลักการไปละ ข้อนี้น่าจะเป็นข้อห้านะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนอะไรนะ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะกัน แต่ว่าเรื่องเลขลำดับที่ไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่ ก็หลักการก็คือว่า อ่ะ เอาเลยแล้วกันนะ verb to be นะครับ ใหญ่ไปโอเค ไกล ไกลนิดนึงอ่ะ การนำ verb to be มาบวก verb ช่องสาม เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะฮะ เพราะเรากำลังพูดถึงเรื่องเรื่องของความหมายของ verb to be ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถามว่าถ้า verb to be เจอ verb ช่องสามเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น กรณีนี้นะฮะ verb to be แปลว่า ถูกหรือโดนกระทำอ่ะ ถูกกระทำโดนกระทำอ่ะ อ่า ในภาษาอังกฤษที่เป็น grammar เขาเรียก passive voice นะฮะ รูปถูกกระทำนะ passive voice อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อ่า หลักการมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกนะ เนี่ย verb to be เนี่ยตัวนี้สำคัญ ตามด้วย verb ช่องสาม verb ช่องสามมันเป็นเป็นกริยาที่ค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงนะครับ ต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเอา เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องไปเรียนเรื่องการใช้ verb to have อีกทีหนึ่ง แต่ verb to have เนี่ย ใน channel ของผมเนี่ยยังไม่ได้เคยพูดพูดถึงนะ เคยพูดถึง verb to do ไปบ้าง verb to be ก็เนี่ยข้อที่ห้าแล้ว เดี๋ยว verb to have เดี๋ยวมีโอกาสคงได้เจอกัน จะเกี่ยวข้องกับ verb ช่องสามเยอะเลยทีเดียว เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเอา verb to be บวก verb ช่องสามก่อน ความหมายคือถูกหรือโดนกระทำนะฮะ อ่า ทีนี้วิธีการแต่งประโยค I am เรารู้อยู่แล้วว่า verb to be มี I am you are อะไรเงี้ยนะ อ่า เราเอาประโยคง่ายๆแล้วกันนะ I am um, taught to be Honest. I'm taught to be honest. ดูความหมายประโยคนะฮะ ฉัน อ่ะ am เนี่ยมันตามด้วย taught ที่เป็นช่องสามของคำว่า teach teach ที่แปลว่าสอนนะฮะ ความหมายเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็จะแปลว่าฉันถูกสอนใช่ไหมอ่า ทีนี้คำว่าสอนที่เป็นช่องสาม I am taught to be honest ลายมือแย่มากอ่ะเดี๋ยว honest นะฮะ ซื่อสัตย์ ฉันถูกสอนให้ซื่อสัตย์หรือเป็นคนซื่อสัตย์อ่ะอ่า I am taught to be honest อ่า นี่ตัวอย่างที่หนึ่งนะ เห็นไหมสังเกตว่า am แปลว่าถูกนะ ฉันถูกสอนอ่ะประโยคต่อไป Rice is grown in Thailand and ASEAN countries ประเทศอาเซียนทั้งหลายเนี่ยปลูกข้าวกันเยอะเนาะเอาไทยเป็นที่ตั้งแล้วกัน ประโยคก็จะประมาณนี้ฮะนะ Rice is grown grown คือช่องสามของ grow ที่ว่าปลูกกันนะ ข้าวถูกปลูกในประเทศไทยและประเทศอาเซียนทั้งหลายอะไรก็ว่าไปฮะ เวียดนามลาวอะไรเนี่ยฮะพม่าก็ปลูกข้าวเหมือนกัน แต่เวียดนามเขาจะค่อนข้างปลูกเยอะนะแข่งกับเราอยู่อ่ะเห็นไหมฮะประโยคมีความหมายแปลว่าถูกกระทำอ่านะก็ตัวอย่างน้อยไปเดี๋ยวเพิ่มตัวอย่างสักนิดนึงเพิ่งสี่นาทีครึ่งไม่เป็นไรนะครับ อีกสักสองสามตัวอย่าง คือคืออย่างนี้ verb to be อ่ะจริงๆมันไม่ได้มีแค่ is am are ถูกไหมแต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนรูปอดีตรูปอนาคตอะไรมากนักอืมเพราะว่าในรูป passive voice รูปถูกกระทำเนี่ยประโยคจะมักมักจะเป็นรูปอดีตกับอนาคตมากกว่ารูปปัจจุบัน โดยส่วนใหญ่นะ ผมพยายามพยายามหาประโยคที่เป็นรูปปัจจุบันนะ it is made in Japan อ่ะประโยคง่ายๆคุณเคยกันนี่ it is made อ่ะ is verb to be นะแล้วก็ made ช่องสามที่มาจาก make กันแหละมี M A K E ที่แปลว่าผลิตขึ้นสร้างขึ้นอ่ะอ่า It is made in Japan มันถูกผลิตหรือสร้างขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ถูกกระทำเห็นไหมประโยคพวกนี้มันจะทำเองไม่ได้ ต้องถูกเขาทำมาอ่า The house นะฮะ is built อ่าวันนี้เป็นอะไรกันหนังสือแย่จังอ่ะ The house is built นะ by that company อ่าบริษัทรับสร้างบ้านอะไรเงี้ยนะ บ้านหลังเนี้ยถูกสร้างโดยบริษัทแห่งนั้น that company คำว่า that นะเขียนเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยอ่าเห็นไหม verb to be เนี่ยแปลว่าถูกหมดเลย เพราะมันตามด้วย verb ช่องสามเกียร์ช่องสามเดี๋ยวต้องไปเรียนกันทีนะท่องเกียร์สามช่องกันมาตั้งนานแล้วนะเอามาใช้ในเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะ อ่ะ อีกสักตัวอย่างแล้วกันนะ ตัวอย่างที่เป็นพหูพจน์สักข้อหนึ่งแล้วกันนะฮะ จริงๆ ผมจะยกตัวอย่างที่เป็นอดีตด้วยก็ได้นะ แต่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ารูปอดีตเนี่ย verb to be มันจะมี am กับ is ใช่ไหม อันนี้ขอสอนนิดนึงก่อนแล้วกัน จะเป็นกลายกลายเป็น was ใช่ป่ะ อ่า แล้ว are ก็จะกลายเป็น were อดีตนะ พูดถึงอดีต เนี่ยสองข้อเนี่ยเนี่ยคือ verb ช่องสองก็คืออดีต สมมุติบอกว่า my car was stolen อย่างเงี้ย last night อย่างเงี้ยอ่าประโยคจะแปลว่าอะไร ก็คืออดีตของคำว่า is ก็คือ was ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยคำว่า stolen ซึ่งเป็น verb ช่องสามเกียร์ช่องสามรถของผมถูกขโมยไปเมื่อคืนนี้ไหมถูกขโมย stolen คือช่องสามของคำว่า steal ที่แปลว่าขโมยก็ว่าไปอ่าเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือรูปอดีต was ก็คืออดีตของ is เหตุการณ์เกิดไปแล้วในอดีต last night ก็ใช้ was ไม่ใช่ is อืมนะประมาณนี้นะ อ่ะ ดูพหูพจน์สักข้อนะ they ปกติใช้ are ใช่ป่ะ they are อ่า they ใช้ are แต่ถ้าสมมติเราจะแต่งประโยคให้เป็นรูปอดีต เราก็เปลี่ยนเป็นอะไร they were อ่ะประโยคนี้เอาอะไรเดียว they were murdered อ่ะเอาประโยคที่ออกแนวโรคจิตเลยนะ they were murdered yesterday อ่าเหตุการณ์เกิดเมื่อวานใช่ไหม yesterday ประโยคแปลว่าอะไร โอ้ยไหนมืออ่ะ were ใช่ไหมอดีตของ are อ่า are เป็น were พวกเขาถูก murder แปลว่าฆาตกรรม ช่องสามเติม ed พวกเขาถูกฆาตกรรมเมื่อวานนี้เห็นไหมเหตุการณ์เกิดไปแล้ว ก็จะประมาณนี้ฮะ ประโยคที่มีความหมายแปลว่าถูกกระทำโอเคยาวละเจ็ดนาทีกว่า เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะมาเสริมให้อีกทีแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องนี้พูดซ้ำอีกทีหนึ่งใน episode หน้าแล้วกันนะ เพราะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอยู่ยังไม่จบ อ่ะ งั้นก็เข้าใจตอนนี้ก่อนนะฮะจำไว้นะ verb to be ตามด้วย verb ช่องสามแปลว่าถูกหรือโดนกระทำ passive voice แล้วเจอกัน episode หน้าครับ goodbye.